ぼちぼち行きますか。
รีวิวผู้การทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับรอมนะครับในรายการ HardtobTV อยู่กับเรือ Gearing นะครับ เช็ครายชื่อก่อนครับทีมนะครับมี Aircraft Carrier เรือบรรทุกเครื่องบินทีมละ1ลำ Battleship เรือประจันบานทีมละ5ลำครับ Cruiser เรือลาดตระเวนทีมละ1ลำ Destroyer เรือพิฆาตทีมละ3ลำและ Submarine เรือดำน้ำทีมละ2ลำครับทั้งหมดเป็น tier 10นะโอเค แล้วก็ balance ด้วยไม่มีการเหลื่อมล้ำหรือ ขาด
提督、
อะไรทั้งสิ้น
敵を発見しました。
มาข้อได้เปรียบข้อเสียเปรียบเนาะของ Gearing เนี่ยจะมีความสามารถ consumable ที่สลับกันเนาะระหว่าง Engine Boost กับ Anti Aircraft เนาะ ซึ่งเลือกกันได้ ซึ่งผมจะเน้นไปทางด้านของ เน้น AA Pursuit นะ เน้น AA ไปเลยจะดูจาก mod อัปเกรดด้วยจะเห็นเลยครับว่าประมาณนั้นนะ มันจะเทียบเท่ากับ Kit ใน tier 8เลย ถ้า full upgrade เนี่ยจะมากกว่า แต่ถ้าปล่อยๆไปเนี่ยมันจะเท่ากันแต่เราเน้นไปเลยแล้วกันเนาะแล้วก็แต่ Kit มีข้อดีคือมี repair แต่ Gearing ไม่มีก็เลยต้องเน้นไปรีบเคลียร์ดีกว่า แล้วก็ตอร์ปิโดจะมี 2 ระยะระยะ 16.5 กับ อีกหนึ่งคือ 10.5 นะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ ไอตรงนี้ต่างกันแน่นอน ก็คือ ระยะไกล จะมีข้อได้เปรียบคือ ไกลเนาะแล้วก็เร็ว แต่ ส่วนระยะใกล้เนี่ยระยะสั้นเนี่ยจะ damage จะเยอะ แต่ ความเร็วจะน้อยลงจะช้าลง คิดง่ายๆครับ ยิ่ง damage เยอะ ระยะกับ ระยะนะ กับความเร็วจะน้อยลง จะแลกกันเนาะอะไรอย่างนี้ Gearing เจอเรานะครับ
援護射撃を
ระยะ detect ของ Gearing นี่ดีมากนะ คือแบบเห็นเราก่อนด้วยอะ เมื่อกี้นะ จะสังเกตเห็นเลย ด้านนี้ไปเคลียร์ครับผม
前方に魚雷確認。領艦に要請する。支援が必要です。
โดนต่อนะ เลี้ยวผิดครับ จริงๆต้องเลี้ยวซ้ายอีกหน่อยนึงเนาะ
まだまだ。
แล้วค่อยเลี้ยวขวา อะไรเงี้ย มันจะพ้นแต่คุมพลาดนิดนึงไม่เป็นไร
発煙装置始動します。対応完了しました。
เดี๋ยวชินาโนะจะ spot ให้เราเนาะ
提督、対空砲員
แล้วก็มีต่อของ
厳戒態勢に移行します。
mortar มา รีบเคลียร์ครับผม แล้วก็ anti-aircraft full alert ครับ Gearing ยิงดักเรานะ ไม่เป็นไร
撃て。敵潜水艦を発見。
เรายิงแบบ blind shot ไปเหมือนกันนะ โดน2ลูกครับผม
敵戦艦を発見。
โดนอีกหนึ่งนะ โอเค Gearing เดินหน้าครับ ยิงโดนเราเยอะอยู่นะเนี่ย Gearing ได้เปรียบแล้วนะ เพราะว่าต่อฮิตเราเนาะ อันนี้อันตรายเราเลย พลาดด้วย
煙幕展開完了。
แล้วก็เหมือนปล่อยมาแล้วหนึ่งเนาะ แต่อีกหนึ่งหน้าปล่อยไปที่โคลัมโบนะ สังเกตดูว่าโคลัมโบนี่คือ hit point ไปโทนสีเหลืองและ ถ้าจาก
対空砲員
ยิงอย่างเดียวอันนี้ก็
通常態勢に移行します。
ไม่มั่นใจ
対空支援をお願いします。
ถ้ายิงอย่างเดียวก็เป็นไปได้ เปิด หาแล้วใช้ depth charge นะเผื่อเจอ submarine อะไรอย่างนี้ตอน rush เข้าไป เพราะผมไม่มั่นใจนะ ว่า submarine เจออยู่หรือเปล่า เผื่ออาจจะเป็นตัว U4501 เพราะ U4501 เนี่ยระยะ detect สั้นมาก
前方から魚雷接近。
ปล่อยต่อดักทางวิคอนซินครับผม แล้วก็ไล่ไปหา Gearing นะ Gearing นี่คือ smoke เก่าของคุณเธอนี่คือโอเคยังพอหลบได้เล็กน้อยนะ แล่นหานะ อันตรายอยู่นะครับผม ยังไม่เจอนะ คือถ้าหาก Gearing ใช้ Legendary Upgrade เนี่ย มันจะเป็นสล็อต5ซึ่งระยะ detect จะ สั้นมาก แต่จะแลกกับ การยิงที่ช้า พอดูระยะการยิงของ เอ้ยไม่ใช่ระยะยิง การ reload time ของคุณเธอเนี่ย มันยังพอ อยู่ มาตรฐานอยู่อะ การ reload ยังอยู่ในระยะเวลาที่มาตรฐานอยู่ ก็เลยคิดว่าที่เราโดน detect เมื่อกี้เป็นของ submarine นะ
開け、撃て。
ก็ระดมยิงไปเรื่อยๆครับผม เสร็จปุ๊บ อ่ะ พอใกล้หมดปุ๊บเราเดินเคลื่อนที่ครับ ตอร์ปิโดเราไม่โดนตัวของวิคอนซินนะ อ่ะ มีหนึ่งลูกน่าจะโดนนะ น่าจะ โอเค โดนครับผม
魚雷直撃。この調子です。
เรารีบวักกลับครับ เราไม่ได้บุกนะ เราจะไม่บุกครับ สังเกตครับว่า ตรงนี้ถ้าเราบุกเนี่ยมันจะเป็นเกม บุกอย่างเดียวแล้วเราก็ต้องวักกลับมาอยู่ดี ซึ่งเราตัดเลยครับ ก็คือถ้าศัตรูอยากได้เปรียบตรงจุดนี้ก็ต้องวักกลับมาสู้ แต่ถ้าไม่สู้ก็หนีไปเลย อะไรอย่างนี้ก็จะอาจจะหนีไปทางด้านของ โซน A ซึ่งโซน A เราก็ได้เปรียบทางด้านของ หลายๆด้านแล้ว แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะ ไม่ควรบุก ก็เพราะเริ่มเสียเปรียบ ตั้งป้อมยิงจะง่ายกว่าครับ เนาะเพราะว่าตัวของอัลน่าเนี่ยก็เล่นไม่ได้อัลน่าคืออีก56 44นะ ก็จะเล่นแบบแนวคล้ายๆกับ อี56เลยเหมือนแต่ก่อนเลย อะไรทำนองนี้ ซึ่ง พอโดนปิดอย่างนั้นก็จะเล่นยากหน่อย แล้วก็โดนเจอตัวด้วย ก็ให้เพื่อนเคลียร์ไป แล้วก็แอบเข้าลึกครับ ถ้าเราไม่โดน เรดิโอ เราก็เล่นได้นะ คือเข้าลึกได้เลย ทำการอะไรลึกได้เรื่อยๆครับ ปล่อย K1 เล่นไปนะ
全艦、目標に攻撃を集中せよ。
ต่อของ K1 ไม่ถึงนะ เมื่อกี้เห็นเหมือนจะ ถ้ายังไปถึงน่าจะโดนวิคอนซินอีกละ อีกลูกหนึ่งนะ ก็โอเคอยู่ แต่นี้ไม่โดนไม่ น่าเสียดายอยู่ ต่อเราปล่อยไปที่ลิตเตอรี่ ไม่ใช่ลิตเตอร์ ลิเบตาดนะครับ ไม่น่าได้ damage นะ เพราะว่าคุณเธอถอย ไม่เป็นไรครับ เล่นไปเรื่อยนะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มี Engine Boost แต่ใช่ว่าเราจะเสียเปรียบเรื่องการไล่ล่านะ เรายังได้เปรียบอยู่เพราะว่า ความเร็วมาตรฐานของ Gearing เนี่ยยังถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แย่ แต่พอใส่ธงช่วยเนี่ยก็จะความเร็วก็จะขึ้นมาเยอะ ในระดับที่เรียกว่าก็ยังพอไล่ล่าคนอื่นได้ รวมทั้งหนีได้โดยที่ไม่ต้อง Engine Boost ก็ยังเร็วแล้วกันอะ ไม่โดนนะ มาแนวหลังครับผม เพราะ Gearing ไม่บุกแน่นอน Gearing ฝ่ายตรงข้ามไม่บุกนะ เราก็ rush เข้าไปหาได้เลย ดูระยะครับผม ลำไหนเหมาะดี ชิกิชิมะนี้ถอยอยู่นะ แต่ผมกลัวว่าจะเดินหน้าด้วย เดินหน้าครับผม ยังอยู่กับที่นะ เรียบตาดนี้คือเลี้ยวออกมานะ เดี๋ยวไปซ้ายแล้ว โอเค ปล่อยไป กิชิมะเดินหน้าครับผม แต่ตอนเราน่าจะไปโดนยามาโตะด้วยนะ ริปตาดยังระยะที่โอเคอยู่ครับ แล้วก็เข้าใกล้เรามากครับ Smoke Engine ครับผม ไม่ใช่ Engine ดิ Smoke Generator ครับ ทำงานนะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมยิงเลย อย่างน้อยให้คุณเธอเลี้ยวออกจากตัวเรานะ แบบระแวงอะแล้วก็รีบเลี้ยวออกห่างจากตัวเรา damage เราก็ได้เยอะนะ ต่อฮิตหนึ่งที่ยามาโตะนะ
そんじゃ暴れますよっと。
แม่ได้ damage เราเป็น damage ลับนะ จริงๆ ถ้าไม่เนี้ยคือโดนต่อ3ลูก ก็แทบจมได้นะ กับ hit point ก่อนหน้านี้ ระดมยิงชิกิชิมะไปเรื่อยครับผม ยามาโตะถอยนะ ยิงไปอีกนะ เพราะยามาโตะนี่คือ damage control ไปแล้วเนาะ จากตอนนั้น เราก็ลองยิงสแปมติดไฟก่อน ต่อฮิตอีกหนึ่งที่ วิคอนซินนะ ไม่ใช่ดิเวอร์มอนนะ ยิงชิกิชิมะครับผมชิกิชิมะนี่เข้าใกล้เรานะคือยามาโตะนี้เริ่มออกไปไกลแล้วซึ่งการดักของเราเนี่ยก็จะเริ่มเปล่าประโยชน์แล้วเพราะว่า พอดักเนี่ยมันก็เป็น out of area พอเป็นสุดระยะปุ๊บก็กระสุนก็ไม่ถึงอยู่ดีครับผม ปล่อยต่อตัดคอของเรือนะ
我が軍の勝利が目前です。提督の指揮のもとならば負けることはありません。
ดูเทคโดนชนจาก ชิกิชิมะนะ
答えてください。今向かっています。
ดูเหมือนอูเทคพยายามจะเลี้ยวซ้ายมือคุณเธอด้วยนะเราก็ไปดักด้วยหน่อย ต่อฮิตหนึ่งที่ชิกิชิมะนะครับผม อูเทคเลี้ยวขวาของตัวเองไปแล้วแต่ก็โดนต่อชั้นสองแล้วนี่แหละ
対空砲員限界態勢に移行します。
มันชัยครับฟูลเลยครับผมเคลียร์ mortar นะ ต่อฮิตอูเทคไปครับหนึ่งลูกนะแล้วก็
魚雷直撃へ
น้ำท่วมด้วย
この調子です。
แบ่งกันเลยครับฮิตอีกลูกหนึ่งที่ชิกิชิมะน้ำท่วมด้วยนะ และยังไม่มี damage control ทั้งคู่นะ สังเกตง่ายๆคือ damage จากน้ำท่วมของเราเนี่ยมันขึ้นมาราวๆเกือบ 1,000 เลยนะ พันกว่าๆเลยนั่นหมายความว่าจาก2คนนะ
そんじゃ暴れますよっと。
อูเทคจมเป็นที่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวชิกิชิมะนะ
巡洋艦を撃沈。
และเรียบแล่นออกมาครับผมและ โคลัมโบปิดให้นะโอเคเลย
対空砲員通常態勢に移行します。
ต้องขอบคุณมากโคลัมโบยิงให้แต่เกดิ้งก็ไปเล่นกับชินาโนะเราก็โอ้โดนหนักเหมือนกันนะชินาโนะเรา ไม่น่าจากเกดิ้งอย่างเดียวแหละน่าจากลำอื่นเสริมด้วย ปล่อยไปนะ ปิด AA ครับผม ถ้าคุณเธอ มาหาเราเราค่อยเปิดอีกรอบหนึ่งนะ ยังครับผม ยังไม่เจอนะ ผ่านเราไปแล้วครับผมปล่อยไปนะแล้วก็ชนะที่เรียบร้อยครับผม
楽勝じゃん。星をもう一枚貼っとく。
ดูคลิปจบแล้วเป็นบ้างครับสนุกไหมครับยังไงฝากกดไลค์เพื่อเพิ่มมองช่องของเราสนับสนุนพวกที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ วันนี้ขอตัวไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ